หมูดุด หมูดุดห้อยหมูลงไป ร้านหลังนี้ร้านหลังนี้หน้าแว เรียบร้อยทุกคน กินไม่ไหม้เมื่อคืนนี้เลย ยังข่าวจั่วเลยแต่มันงามตึก เป็นวัน เป็นวันคล้ายวันเกิดลูกสาว วันคล้ายวันเกิดน้องกอค่ำ วันที่สิบห้าเดือนสิบ ครับทักทายสบายดีสวัสดีตอนเช้าทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองบ่าวหวัน Channel คือเก้าทุกคนเลย อากาศหนาวคนเมื่อคืนนี้นอนปอโต ผ้าน่ะมีลายอยู่แต่ บ่ยลุกเอาห่มผ้าบางผืนหนึ่งจางหนาวสอดแจ้ง หม้อตกแห้งเลยมื้อนี้นะ เมื่อคืนนี้บ่าวหวันก็ บ่ได้ไปก้านเลย ลงก้านปลาน้อยเดียวนึงก็ได้พอกินปลากะก้านไว้กินมื้อเช้า ก็ได้หลายโตเติบทุกคนเลยปลาโตมันตายบ่าวหวันก็ต้มไว้แล้วแล้วต้มไว้กินมื้อเช้านี้ แล้วก็โซนโตยังบ่ทันตายก็ขังไว้อยู่ทางนั้น ขังไว้ทางขาวนั้น ก็พอปลาดุก สามสี่โต ก็เดี๋ยวบ่าวหวันก็สิออกไปหาลัดสาวคนคนเลย
ดุกสองโต
เดี๋ยวเลยก็ติดตามรับชมไปนำเดียวทุกคน
ตัวใหญ่แต่ปลาดุก
ไป เหมาะในสายคาจนญาติแต่ก็ว่าจะเลาะลงไปเตอเพิ่นละอ่อนขึ้นมาบัด ขี้งอพาน้ำเหมาะอันเบอร์มันอันนี้ไปนี่เป๊ะหมดนี่นะ ก็จะเลาะลงปุ๊ จังอ่อนยามกับดักเลาะขึ้นมา ยากแล้วไปหาลัดสาวแล้วก็ยามกับดักมาเลยทุกคน บ่เห็นเลยทุกคนนะ เลาะไปหายามกับดักเลาะมือได้ ตะเว้นขึ้นสูงแล้วยังหมดพอไปเลยเลย หมูดุด หมูดุดห้อยหมูลงไป ลงไปก่อน ลงมาพีแล้วหมูนะ ดุด กลับขึ้นกลับลงนี่ ห้อยฟ้านก็มี นี่ห้อยฟ้าน นี่ห้อยหมูคาลง นี่ก็คาขึ้นแล้วนะ อ๋อ ห้อยเหยียบ ลงห้อยนะ ห้อยลงห้อย เหยียบพลาดลงนี่ ห้อยเก้าแล้ว ห้อยเก้าแล้ว เลาะห้อยไปครับ โอ้ไม้แดง เขาเลยตั้งแต่สมัยเลย คือบ่มีทางรถเข้ามา อืม ยามลางสุดท้ายไปหาลางที่หนึ่งทุกคน อันนี้ลางที่สามที่เชื่อเมื่อวานนี้ ลุ้นนำกัน คล็อกบ่ คล็อกหรือสมอย เบิ่ง ถือบ่ถือก็คือเมื่อไรได้นี่เชียว เพราะว่าสิกลับบ้านมื้อนี้นะ จังมาเลยสิได้เอาไม้ มีแต่โป๊ะทั้งหมด เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด เฮ็ด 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 บุทือ เนาะ ก็บุทือว่า มือยุ่นบ่เพลเลย มีแต่โป๊ะกิน ยุนก็บ่ยุนตันทุกคนนะหูกระโปงคือเก้า รวมถือหลังทึ่งบ่ตัวเดียวกันบ่ โอ้ย รูปเลย ปะลุ้นหลังต่อไป รวมมันยังบ่ทันมาฮอดบ่คุยมันหลายทุกคน คุยเก้าคุยเพิ่นแล้วก็มี บ่ได้เฮ็ดแปลวมัน ถ้าเฮ็ดแปลวคืออากาศเฮาน่าสิมาไว นี่ล่ะบ่ได้เฮ็ดแปลวมันยานมันบ่ทันมาเที่ยวทาง มืดแต่หูมันไป คุยกับพงกับพุย หลังที่สองบัดนี้ หลังนี้ คุยพุ่งกับพุยคุยลายกัน หรือมันแม่นตัวเดียวกันกับตัวซื้อตัวนั้น มีแต่โป๊ะทั้งหมดนี่ เฮ้ย เฮ้ย ล้านหลังนี้ล้านหลังนี้หน้าแว เรียบร้อยทุกคน อืม มาแล้วแต้มแรก เจ้าว่าตัวเดียวกันน้อยอะไรเชียวนะ ติ่งแม่ง หน้าแว นี่น้อยนี่ ตูนป้านไม้กระเซน หมูใหญ่คือตูนป้ามัน มันมันมัน ยังอีหลาง สุดท้ายปุ๊แคมไฮผู้บันนี้ เอามาฮอตเทงทุกคน ค้างไว้ข้าวปลาไว้ เดี๋ยวไปสิพยายามมันกับดักตุ้นส้นหายนี่ก่อน ยังพันยาม เอามามาทางนี้ จอบ ถือบ่หลังนี่ หลังนี้บ่ถือสรุปเลยได้ตัวเดียวหนึ่ง ยุ่นเต็มปลูกับจัก อืม สงสัยพี่อยู่ป่ะ ปกน้อยแท้วะ พี่อยู่สิยุ่นเต็มปลูแล้วนั่น ลุ้นลุ้นลุ้นทุกคน แนวใด แนวใด เรียบร้อยเด้ ข้าวๆเดียวทุกคนเลย คือตัวน้อยใช่ป่ะ ข้าวเดียวอะไรกับตัวนั้น ตุ้นหน้าแว ไปสองโต ป่ะมือได้บัด โอ้ทุกคนเอ้ย ขึ้นแล้วขึ้นอีเมื่อคืนนี้ตอนเดินโต๊กนะ คือจะมาเยิงเบิงเม่นนะงอโหบลุก โอ้เฮาอีแล้วเมื่อคืนนี้นะเนาะ โอ้ โต ยี่หายเด้นอนเฝ้าเม่นแต่ชื่อนี่เชียว เมื่อแล้วตอนเดินโต๊กนะ งอโหบลุก โอ้ โต มาเฮาอยู่นี่ กินใหม่ๆเมื่อคืนนี้เลย ยังขาวจั่วเลยมันงามตึก โอ้ โหมันหมดเลย โอ้ยหายเด้ แม่ลูกมาสิก็มีลุ้นสิดอก นอนเฝ้าเม่นทุกคนเอ้ย นอนเฝ้าเม่นกินมัน กินเงาเดียวนี่บ่ โอ้โอ้สองเงาพี่ เบิ่งเจอตัดอันนี้นะตัด ตัดหญ้าตัดเพลอมันก็ยังบริยานมันยังเข้ามาเชิง เงานี้กันนะ นั่นซื้อแม่นมาฝึกชะนังอยู่หอนไม้หอนนี่ โอ้แต่ละกัดโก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 ดนี่นะ อย่าหายเด้ อย่าหายบ่มาเด้ มาเฮาอยู่นี่ บัดคอยนางฝึกมื้อนั้นล่ะ นางฝึกอยู่อยี่นี่ โอ้เฮาอยู่อยี่นี่ ไกลกันสามเมตรวันนางฝึกมื้อนั้น เพราะว่ามื้อนั้นมันเฮาอยู่พุ้นอยู่ป่ามาฟักพุ้น คอยนางฝึกอยู่นี่ อย่าหายเด้ทุกคนนะ มันมานั่งอยู่หอนใหญ่นี่เชิด ก็อยู่เฉลยแล้วบ่ได้ยิงมันนะ เป็นช่องเงา ตั้งแต่มื้อนั้นนะสักเห็นเฮาอีมื้อนี้เลย ค่อยมาเมื่อวานนี่ค่อยเรียบหายังบ่เห็น ไปเลาะเบิ่งแจทั้งนั้นมันมีตัวเฮาบ่ แจทั้งเทิง บ่เห็นชุดนี้ จักต่อไปพุ่นอีกพ่อละ ในมือ ยัน น้ำมันนึงแห้ง นึ่งข้าวปลาไว้ อย่าหายเด้ อย่าหายบุลุกเมื่อคืนนี่เด้ งอโห เจ็บโหมุบมุบงุบนอนลงอีหลับปิงสอดแจ้งจังปาง เดี๋ยวซาด จะปรับแต่แท้มือมันเฮานะ สาบงู สาบงูสิง เอาไว้มือหน้าทุกคน เอาไว้เฮ้อเดินนะนะก่อน เดินเขาเอิ้นเดินไปแล้วเดินแฮม เอาไว้เฮ้อเดินแฮมก่อนเฮ้อมันเดินมืดซ้ำแรงนะเขาจังบ่หิวนอน เอาหนังแต่ซ้ำแรงแล้วก็เดินขึ้นแล้วก็มานอนนะ อ๋อต่อ ไฟลุกแทนี่ น้ำนึงแห้งแล้วปะจัก สวยข้าวแล้วนะอุ่นต้มปลานี่ต้มเมื่อคืน ต้มปลากับ ปิ้งกระไนนี่ยังกินบ่หมด ลงมาอุ่นกินมื้อเช้านี่ ส่วนตูนเราบ่ได้เฮ็ดโคตรคนเลย เอามื้อบ้านกินข้าวแล้วก็มื้อแล้วนี่ มาทุกคนเรียบร้อยแล้วนะบ้านนี้ ต้มปลา อืม มัน มันคักปลายำนี่ ปรากฏ บ่มีตัวใหญ่ปรากฏนะได้แต่ตัวมีแต่ซ้ำนี่ มีข้าวนี่ปรากฏ บ่เห็นตัวตัวใหญ่ วินนั้น อืม แฮน มื้อนี้วันที่สิบห้าทุกคนนะก็ค่อยสิกลับบ้านนะ เป็นวัน เป็นวันคล้ายวันเกิดลูกสาว วันคล้ายวันเกิดน้องกอค่ำ วันที่สิบห้าเดือนสิบ นางกอค่ำจะได้เค้กลาบูบู เดี๋ยวมือนี้ยันได้เข้ามืออีกแล้วนะ ค่อยไปหาเบิ้งเค้ก เช้าลำเพิ่นนะ เดือนหน้า เดือนสิบเอ็ดวันที่ห้า หลายเดือนกันเลย หน้าก็ข้ามเดือนสิบวันที่สิบห้า กลับบ้านบ้าน เครื่องเก็บของ กำลังแดดคนนะกำลัง แปดโมงปลาย แปดโมงปลายปลาย ตู้นี้กับมือค่อยเชื่อ มือมือบวันเชื่อมือสำคัญออกมานำนะเสื้อสำคัญยามนะ มีแต่ตัวง่ายง่ายหนึ่ง บัด เชื่อรอบนี้เพิ่มมีแต่ตัวน้อย ข้าวๆเดียวนะ หน้าเวจนหมด สีก็เดียว ซื้อก็ได้ขึ้น นี่เสียปลา อย่างปลาอีก ปลาก็ ตาย ยังยังมันตายจะได้ปลาดุก ทน หำมาโหตาย เอาตกจำ เก็บปลาก็ ดุกปลาคอ ปลาเข่ง สีเหมือนละคืน เจ็บแข้งทุกคนเลยเจ็บขานี่ ย่างไปเมื่อเช้านี่จะไม่รอด แห้งเคอขึ้นเด่น แดด ว้ายบักแดง บักแดง บ่ห้ามไปชิเลยบักแดงฮะ บ่ก็ข้ามไปชิเลย เฮ้ยกินแล้วบ่ข้าวมื้อนี้นะ เฮ้ยบ่ท้องแห้วแท้ หือ สลาย หอดเฮือนแล้วทุกคนเลย อ๋อตก กลางเฮือนก็ บ่อยู่จักคนไปชิละหมด มาเฮือนแล้วก็บ่เห็นน้องก็ค่ำลำเพิ่นก็บ่เห็นทุกคนเลยเข้าไปดิ้นยังบ่มา วานก็ เจ็บแข้งทุกคนนะนะแต้มปูนเชื่อ แข้งคือขึ้นเบ่ง แต้มปูนเชื่อ คือว่าเย็นจ้อยๆสิ กะคลิปนี้กะสีฟ้าเช่นนี้ก่อนทุกคนขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับชมไว้พบเดี๋ยวคลิปต่อไปทุกคนเลย